มา มา กูถ่ายแล้วนะ
งานนี้รู้ ป่ะ
Crystal bug มา
ใครใครตายใครตายก่อน
ใครตายก่อนใคร
ไอ้ท็อปเขา
ใครตาย ใครตายก่อน กูไม่ให้รางวัล <laughs> ใครตายทีหลังกูให้รางวัล
โอเคท็อปเราอยู่เฉยๆ
ใครตายก่อนให้รางวัล
เออเดี๋ยวที่สุดเดี๋ยวที่สุดเอวิ่ง
ใครตายหลังไม่มีรางวัลให้
อ่า ซึ่งต้องเป็นกูอยู่แล้ว
เอวิ่งดิเอ
เดี๋ยวที่สุดเอวิ่งเหมือนที่เจอเฟิร์สครั้งที่แล้วอ่ะ
กวนตีน โอเคครับ
เอาดิเอวิ่งเร็วกว่าเดิม
วันนี้ ไม่ใช่วันนี้หรอก ไม่เมื่อกี้ต่อจากคลิปไอ้เหี้ยนั่นเลย ซึ่งหลังจากที่เราไปพี
มาเรียนมาตามเฮียมาแล้วก็ไปดักคริสตันกันสร้างป้อมดักคริสตัน
วี พี หลังจากที่เรา พี วี พี แบบสุดเกรียนครับ อย่างคุณท็อป อย่างไอ้เหี้ยท็อปนะครับ โบกมือให้กูนะครับซึ่งกูตาเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ
มามาสร้างป้อม
แล้วแม่งกวนตีนกูมาก
เร็ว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 เดี๋ยวมาไอ้นี่ชาร์จเลยปะ อืมสร้างเร็วเร็วดักป้องรอบป้องรอบรอบดิ
เฮ้ยฮิวหน่อยดิฮิว
หิวพ่อมึงอะ
ฮิวหิว
หิวดิหิว
หิวพ่อ กูเลยเอาแกะมา
หิวหิว
อ๋อ
ตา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 
เราก็จะพบอีกบุคลิกหนึ่งของไอเชียท็อปนะครับ
พอ
ว่าไม่เป็น
พอมันมาก็อย่าเพิ่งสีเขียวแล้วก็
เป็นเด็กหรืออะไรนะครับ
แล้วก็สร้างไปต่อเรื่อยๆก่อน
อ้อนอ้อน
เอา
ฮะ
อ้อน
ได้ประมาณห้าพอได้ประมาณ
อ้อน อ้อนอ้อนอ้อนกินกระดูกว่า
ไม่กินอ่ะ อันนี้ทางบ้านไม่ใช่เรื่องมารยาท นะครับ
อาจจะ
สวัสดีครับอาเบะของเรา
มาแล้ว
อ้าวต
มึงโดนแล้ว ไอไอ
ู
โอ้โหไอ้นี่ก็โหดจัง
ไอออน
ไปแล้วบ๊ายบาย
กูไปอะ
นั่นไปไหนน่ะ
นอนมึงไปไหนอะ
เราจะตาย
ช่วยพ่อง ช่วยตัวเองเลย
เดอดีเดอเดอเฟิร์สได้เวลาไต
ฮะ
โอ้โห advance mode ด้วย
ไอเคียชิบหายแล้ว แม่งไม่ตายกูก็ขอบอกแล้วว่า มึงเมพมากไอสัตว์
นี่ขนาดนี้ยัง advance mode อีก
เออ ไอเฮีย
เราจะมังกรเลย
กูไม่แก้แค้นเว้ย
อุ้ยรอด
โอ้โอ้โอ้ซีพึ่งมา เดี๋ยวไปด็อกเตอร์เซมบ้ากันครับ
เออ ได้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 
โหแบบมันเป็นอะไรที่ไวมาก
เอาเตอร์
เป็นอะไรที่ เออ แบบเกรียนเกรียนมากครับ
คือชนะไวมากเลย
ขอทราบตอนนี้เหลือใครบ้างครับ
กูครับ ซึ่งแม่งทิ้งกูโดดเดี่ยวเดียวดาย
เออ
เอากู
เฮ้ยนอน
ไวละ
ได้ฮิวกูฮิวได้
นอนนอนเตอร์เซป้าไหนเหรอ
เหลือลินกับเฟิร์ส
นอนนอนดรเซป้าไหนเหรอ
ไอ้ที่มาสู้กับคีไคเซอร์ใช่ปะ
อ่าไปแล้วหนึ่งตัว เรามาชมปาฏิหาริย์กันครับ
นอนเขายังไม่ถึงเลย
เออน่ะ เรามาดูปาฏิหาริย์ ของกูนะครับ ว่ากูจะรอดครับ
โอ้โหสามตัวลุมหนึ่ง
โอ้พระเจ้าจริงๆขอให้เฟิร์สตาย
ซึ่งถ้ากูรอดนี่กูพลิกประวัติศาสตร์ของ
มาเป็นเซตเลยโดดหล่นตามหลังทีละอัน
เฮ้ยเรามาเรามาภาวนาให้เฟิร์สรอด
โอ้โหสี่ตัว
โอ้โหโอ้โห
กันเลย
โอ้โห โอ้โห ซึ่งถ้ากูรอดนี่กูเป็นประวัติศาสตร์ของ
ขอให้เฟิร์สตาย
สิบสองหาออนไลน์นะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากครับ
ถ้าฆ่าได้สี่ตัวฟอร์สเบรกแล้วก็บังเอิญมันบังไปสองหมื่น
ไม่ทันแล้ว <laughs> มึงไม่ทันแล้วล่ะ โอ้โหไม่ไม่มีของไอ้เหี้ยอะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลย
ไวมาก
<laughs> มา เดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะครับ